สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับสนิทหลักร้อยสูตรที่สองนะครับผมสูตรในการคำนวณนะครับผมก็ใช้หน่วยล่างหน่วยล่างนะครับผมสิบงวดย้อนหลังนะครับผมจะทำให้ดูนะครับผมวันที่หนึ่งธันวานะครับหน่วยล่างหน่วยล่างนะครับผมหก หก สิบสองได้สองเป็นเลขดับนะครับผม นะครับได้สองเป็นเลขดับหก หก สิบสองได้สองเป็นเลขดับออกเก้า เก้า สี่หลักร้อยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่สิบหกธันวานะครับสี่ สี่เป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ สามหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับวันที่สามสิบธันวานะครับศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์ในศูนย์เป็นเลขดับออกหก สอง แปดหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับ ศูนย์ไม่มานะครับผม วันที่สิบเจ็ดมกราคมเก้า เก้า สิบแปดในแปดเป็นเลขดับออกสาม เก้า ห้าหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับวันที่หนึ่งกุมภานะครับห้า ห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ เจ็ดหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับผม วันที่สิบหกกุมภาครับเจ็ด เจ็ด สิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกหก สาม หก ศูนย์ สามนะครับผมหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มานะครับผมวันที่หนึ่งมีนานะครับเก้า เก้า สิบแปดได้แปดเป็นเลขดับออกห้า สาม แปดหลักร้อยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับผม วันที่สิบหกมีนาครับสาม สามเป็นหกในหกเป็นเลขดับออกสี่ สอง สองหลักร้อยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับผม วันที่สิบอ่าวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมเก้า เก้า สิบแปดได้แปดเป็นเลขดับออกสอง เจ็ด ศูนย์หลักร้อยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่สิบหกเมษายนนะครับห้า ห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ